Witchery เก้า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  สวัสดีค่ะ คุณอาจเก็บงำความเศร้าหรือความกลัวบางอย่างไว้ และไพ่อยากให้คุณแชร์ความรู้สึกนี้กับคนที่รักคุณที่สุด แทนที่จะแอบซ่อนหรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมันหรือปฏิเสธมัน แต่การยอมรับความรู้สึกลบๆ และเผชิญหน้ากับมันตรงๆ ความกลัวพวกนั้นจะค่อยๆมีผลกับคุณน้อยลง ระวังคนที่ฉาบด้วยน้ำตาลอาบยาพิษให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ตีสองหน้าหรือแม้แต่คนรักที่ toxic และคอยควบคุมคุณ อย่าให้คำหวานพวกนั้นหลอกคุณได้ มองให้ลึกลงไปในเจตนานั้น ลองมองดูคนรอบตัวใหม่ๆในสังคมหรือสภาพแวดล้อมใหม่ๆ คุณอาจได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่มีคุณภาพ ที่เขาอาจดีกับคุณทั้งๆที่ไม่ได้ประโยชน์อะไร คำแนะนำที่อาจไม่หวานหูแต่ตรงไปตรงมาและเป็นประโยชน์กับคุณ ทำให้คุณเห็นปัญหาในตัวเองที่คุณอาจเคยมองข้ามหรือไม่มีใครเคยบอก เรียนรู้ที่จะมองโลกในหลาย ๆ แง่มุม อย่าตัดสินผิดถูกจนลืมมองว่าทุกอย่างมีสองด้าน มองให้เห็นความสวยงามของสรรพสิ่งและชื่นชมสิ่งนั้นด้วยหัวใจ ความดีหรือความเลวคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวคนทุกคน เข้าใจและยอมรับ เลือกเฉพาะความดีความรักและแสงสว่างให้กับตัวเอง